สวัสดีค่ะ ดิฉันชนิสราเพิ่มพูนนะคะ ผู้จัดการภาคอาวุโส Success อี เอ็น สอง เอ็ม เจ้าของสำนักงานสามแยกประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ ตรงนี้ต้องยอมรับค่ะว่ามีเครื่องมือที่บริษัทมีให้ช่วยทำให้ พี ซี ได้สูงสุดนะคะ ก็คือโครงการ FOA ค่ะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ FOA เนี้ยเป็นโครงการที่ตรงๆเลยค่ะ คือไม่ต้องสอบอบรม แต่สามารถมีรายได้ได้ ซึ่งโดยปกติ FOA ของเราเนี่ยจะแนะนำลูกค้าที่เราไม่รู้จักมาให้อยู่แล้ว แต่เราเพิ่มหรือกระตุ้นยอดขายจากตรงนี้โดยการชวนเขาคือพูดง่ายจัด contest mini challenge สำหรับ FOA ของเราอะค่ะ อยากบอกกับพี่น้องฝ่ายขายของอาริอันอยุธยานะคะว่าโครงการนี้ดีมากๆค่ะสำหรับตัวแทนที่ไม่พร้อมที่จะสอบอบรมไม่มีเวลา หรือกับตัวแทนที่อายุมากๆค่ะที่ไม่พร้อมที่จะมานั่งอบรมมาสอบต่อใบอนุญาต คือไม่มีเงื่อนไขผูกมัดอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้เขากล้าที่จะแนะนำกลุ่มเพื่อนกลุ่มตลาดของเขาเนี่ยให้เรารู้จักให้เราไปบริการ ซึ่งเขาก็มีรายได้จากตรงนี้ด้วยค่ะ มีส่วนเป็นอย่างมากค่ะ FOA ทำให้มิ้นติด Elite ทุกไตรมาสในปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะตัวแทนหรือว่าลูกค้าที่เราไม่รู้จักเลย คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าได้จาก FOA ค่ะ ที่เป็นผู้แนะนำลูกค้าให้เราค่ะ โครงการนี้ดีมากๆค่ะ มาเป็น partner มาเป็นเพื่อนไม่ต้องเป็นตัวแทน แต่ผู้แนะนำลูกค้าก็มีรายได้ ไม่ต้องเสียเวลาในการสมัครสอบอบรม มีรายได้เหมือนตัวแทนทั่วไปค่ะ ขอบคุณค่ะ